สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยุ้ยก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกับยุ้ยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นเวลาทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะ นี่ก็จะเป็นทริปเชียงใหม่ในรอบ 7-8 ปีของยุ้ยเลยนะคะ ในทริปนี้เราก็จะไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ในเชียงใหม่ว่ามีที่ไหนเปิดใหม่ คาเฟ่ที่ไหนเปิดใหม่บ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะยุ้ยก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสาขาแรกของเชียงใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ พร้อมกับห้อยขาดูวิวแม่น้ำปิงไปด้วยค่ะ เราก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ อันนี้เราก็เลือกเป็นโต๊ะที่อยู่ริมแม่น้ำปิงแบบนี้เลยนะ แล้วก็ที่นี่นะเขาก็จะมีอาหารหลากหลายมากๆ ก็จะมีพวกเนี่ยน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม แกงฮังเลไส้อั่วนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยก็มีค่ะ ก็คือมาร้านเดียวแล้วก็เลือกทานได้เลย นี่ที่นี่เขาจะมีให้สั่งผ่านแท็บเล็ตได้เลย ก็เลือกเอาเลยว่าเราจะทานอะไรนะโอ้ยังเยอะอะ เมนูในนี้คือเยอะเยอะมากนี่ อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ยุ้ยสั่งมานะ เริ่มจากตรงนี้เลย ข้าวซอยไก่ค่ะ อันนี้ 25 บาท ชามน้อย อันนี้ก็จะเป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ 20 บาท อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่าหมูยอคลุก
หมูยอคลุกคลุกกับอะไร
หมูยอคลุก เขาบอกว่าคลุกกับน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวลองมาชิมกัน
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้ชามใหญ่ 40 บาท แล้วก็อันนี้ขนม มาดูขนมนี่ ขนมถ้วยใบเตย ชุดนี้ 25 บาท น่ากินมาก เดี๋ยวไปกินก่อนนะครับ อันนี้คือหมูยอคลุกนะคะ รสชาติแปลกๆนี่เป็นคลุกน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยดีค่ะใช้ได้ หมูยออร่อยมากเลย ถ้าใครมาเชียงใหม่นะคะยุ้ยแนะนำว่าที่นี่ควรมาเลยค่ะ เราก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ชมวิวอะวิวดีมากจริงๆเลยอะ
แล้วเราชอบที่มีถ้วยเล็กๆให้สั่งด้วย
เนาะ
20 บาท 25 บาท
ดีมากอะดีมาก
จะได้กินได้หลายๆอย่าง
ใช่ ชิมแบบประมาณ 50 อย่างก็ได้
เฮ้ย <laughs> เวอร์เวอร์
แล้วก็มื้อนี้ที่เรากินไปทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 5 รวมของหวานแล้วด้วยก็คือ 130 บาทค่ะ ราคาดี น่ารัก วิวสวย ต้องมา
เดี๋ยวพาไปเข้าที่พักกัน ที่พักนี้เราตั้งใจเลือกเลย
ใช่ที่พักเนี่ยคืออยากนำเสนอมาก เดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของที่พักของเรานะคะริคิวอังค่ะ เหมือนบ้านโนบิตะไหม
เหมือนเลย
<laughs> เหมือนบ้านโนบิตะเลย
เดี๋ยว เปิดมาเดี๋ยวโนบิตะจะลอยออกมาด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่กับโดเรมอน
อ๋อ <laughs> เปิดตรงนี้ใช่ไหมเอออันเนี้ยน่ารักมากๆ
เนี่ยเปิดหน้าต่างข้างบนนะ ใช่
คือตอนแรกที่ยุ้ยดูอ่ะ คือแบบชอบมาก เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ แบบเหมือนเราไปเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ เออเนี่ยดูดิ น่ารักเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูการตกแต่งโดยรอบของที่พักแล้วก็ห้องพักของเรากันค่ะไป ตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของยุ้ยแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือริกคิวอังค่ะ ชื่อแบบญี่ปุ่นมากๆใช่ไหม แล้วอยากให้ดูบรรยากาศว่าญี่ปุ่นจริงๆเหมือนเราไปนอนอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบเป็นสไตล์แบบเรียวกังจริงเลยนะดูดิ ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยฝั่งนู้นก็คือจะเป็นโซนที่เขาเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยเหมือนกันนะ
นี่ที่นั่งมี
ที่นั่งมีเยอะแยะเลย
เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยคิดถึงญี่ปุ่นเหรอ
คิดถึงมาก คือตอนนี้จะบอกว่าโหยหาการไปเที่ยวญี่ปุ่นมากๆ เชื่อว่าทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็คิดถึงญี่ปุ่นเหมือนยุ้ยแน่ๆเลยนะ ตรงนี้นะคะที่เรานั่งอยู่ก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่ชื่อว่าวาบิชะนั่นเอง ถ้าใครที่ไม่ได้พักที่นี่นะก็สามารถเข้ามาทานขนมทานชาทานอะไรก็ได้นะคะ ส่วนของเรานะคะก็มาพักที่นี่นะคะ ห้องที่เราได้ก็คือห้องนี้ มิยาโกะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูห้องพักกันนะคะแต่ก่อนขึ้นนี่เลยจะมี welcome drink นะคะ แล้วก็ welcome food ด้วย น่ารักอ่ะ กินไม่ลง น่ารักมากๆ
กินไม่ลงเดี๋ยวก็หมด
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูในส่วนของห้องพักกันนะคะ ห้องพักก็จะอยู่บนชั้น 2 ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาถึงบนห้องพักของเราแล้วค่ะ ห้องนี้นะก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยจ้า แล้วก็ที่นี่นะคะจะอยู่ตรงแถวๆกำแพงดินนะที่เขามากินไก่ทอดเที่ยงคืน อันเลื่องชื่อของเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ที่พักอันนี้ก็จะอยู่ห่างจากไก่ทอดประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับห้องพักนะคะ ราคา 2 คน เราจองมาที่ราคา 1,990 บาทนะ แต่ว่าพี่ที่นี่นะคะเขาใจดีมากอัปเกรดให้เราเป็นห้อง 3 คนนะคะ ซึ่งราคาปกติก็จะอยู่ที่ 3,500 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆห้องกันนะคะ นี่เลยก็จะเป็นฟูกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหมอนเต็มเลย 1 2 3 4 ใบ แล้วหมอนพวกนี้ดูสิ อันนี้ก็คือแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ
ลายญี่ปุ่นเลย
ใช่ น่ารักมาก เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นลายแบบเป็นผ้าญี่ปุ่นเลยอะ น่ารักสุดๆ ก็เราจะพาไปดูมุมนี้กันนะคะ จะเป็นมุมนี้เลย นั่งทานอาหารทานขนมตรงนี้นะคะ เป็นแบบเบาะแบบนี้เราก็เลื่อนออกมานั่งได้ แล้วก็นั่งจิบชา ตรงนี้มีชาให้ด้วยนะ นี่ มีชาตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งจิบชาได้ ชานี่ เปิดให้ดูนะครับ นี่จะมีเป็นชานะคะ นั่งดื่มชาจิบชาเบาๆตรงนี้ได้เลย มีขนมให้ด้วย แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ ขวดใหญ่ตรงนี้ มุมนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยมีวางชุดยูกะตะไว้ให้เราใส่ด้วย อันนี้สำหรับคุณผู้ชาย อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มุมนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้า นี่ตู้เย็นใหญ่มาก อีกหนึ่งมุมไฮไลท์นะคะ ของห้องนี้นั่นก็คือ ที่แต่งหน้าจ้า อุ้ยน่ารักมากๆเลย แล้วก็แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าแบบนี้นะคะ น่ารักเนาะ
อืมน่ารักดีต้องถ่ายรูปมุมเนี้ยต้องนั่งถ่ายรูป
ไหน นอนนั่งถ่ายรูปแบบใส่ชุดยูกะตะเมื่อกี้แล้วก็มานั่งถ่ายรูปตามมุมต่างๆในห้องอะฟินมาก นี่ค่ะห้องน้ำเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะคะ
อุ้ยแต่ใหญ่กว่าของญี่ปุ่นแท้
เนาะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นคือแบบเข้ามาปุ๊บแล้วก็แบบ อย่างนี้เลย แล้วก็อาบน้ำตรงนี้เลย นี่ก็จะมีของอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้นะคะ ให้ครบครัน ก็แต่งแบบคุมโทนสไตล์ญี่ปุ่นอีกแล้วเป็นไม้ๆหมดเลยอะตรงเนี้ย น่ารักมากเลย อันนี้คือ ผ้าขนหนูเหรอหุย ดีอ่ะ นุ่มมาก ชอบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีแชมพูแล้วก็มีสบู่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนไปนั่งทานขนมนะคะ ที่คาเฟ่ของริคิวอังนี้ค่ะ ชื่อว่าวาบิชะค่ะ ไปดูกันว่ามีขนมอะไรน่าทานบ้าง เราเดินลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสวนที่เขาจัดสวนแบบเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นเลยอะเดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าคาเฟ่ทางนี้กันค่ะไป ยุ้ยก็เข้ามานั่งในส่วนของวาบิชะคาเฟ่แล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีขนมหวาน มีของที่แบบเป็นของหวานพรีเมียมพรีเมียมอะมาจากญี่ปุ่นเลยนะ แล้วเขาก็จะมีราเมงด้วยนะคะ นี่เลยยุ้ยก็สั่งมาแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นโอนิคาระราเมงเซต ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำซุปปลาแห้งสาหร่ายทะเลเผ็ดปานกลางรสเข้มข้น ในเซตเนี้ยก็จะมีราเมง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชานะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่ ก็จะเป็นตัวโมจิ เซตนี้ 275 บาทค่ะ แล้วก็ของพี่แมวนะคะ สั่งเป็นตัวราเมงรสเกลือเซโตอุจิราเมงเซตค่ะ ในเซตก็คือจะมีเหมือนกันมีชาแล้วก็มีขนมหวานให้เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นนี่เกี๊ยวซ่า มีกี่ชิ้นเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น อันนี้ 120 บาท เราสั่งเป็นขนมหวานมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กชาเขียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอศครีมชาเขียว แต่คือเนี่ยสั่งอันนี้ใช่ไหม อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหม แต่จัดเซตมาแบบอลังการงานสร้างมากๆอ่ะ
จัดดอกไม้มาด้วย
ใช่ แล้วแบบถ่ายรูปสวยมาก ฟรุ้งฟริ้งสุดๆ ราเมงของที่นี่เขาจะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็ให้เยอะมากเหมือนที่เราไปกินที่ญี่ปุ่นจริงๆ ถามว่าจะกินหมดไหม
หมดเดี๋ยวก็หมด
ไม่หมดแน่นอน แต่ต้องให้พี่แมวช่วยกินแล้วแหละ
หมดเดี๋ยวเธอก็กินหมด
<laughs> เราก็มาต่อด้วยขนมกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมัทฉะเซตนะ นี่เราก็จะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นสีเขียวกันไปเลย อันนี้ก็จะเป็น ชาเขียวมัทฉะนะคะ เสิร์ฟมาในชามใหญ่อย่างนี้ เมื่อกี้ก็เลยถามพี่เขาว่า
อ่า
อันนี้ทานยังไงคะ ก็ทานแบบนี้ค่ะ
หมดเลยเหรอทีเดียวเลยเหรอ
ยังไม่หมด แล้วก็อันนี้มีให้ทานกับอันนี้ด้วยนะ เขาบอกว่ามันเป็นถั่วเหลืองเปลือกดำ ทานกับชาก็คือวิธีการทานก็คือ ง่ำ
อ้าวไม่ต้องแกะอะไรใช่ไหม
ไม่ต้อง อร่อยมากอ่ะ อ่ะ ชิม นัวนัวเนาะ
กินเพลินดีอะ
อร่อย สำหรับที่นี่นะคะ ชั้นบนเขาก็เปิดเป็นที่พักใช่ไหม แล้วก็ชั้นล่างนะเขาก็จะเปิดเป็นคาเฟ่ค่ะ ก็สามารถมานั่งทานน้ำทานขนมกันได้นะคะ ในบรรยากาศสไตล์แบบญี่ปุ่นแบบนี้เลย ความเห็นส่วนตัวของยุ้ยคือเราชอบมากที่นี่ถ่ายรูปสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าขนมนะจัดจานมาสวย แล้วก็สถานที่ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ คือที่พักของเราตรงนี้ใช่ไหมริคิวอังเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับไก่ทอดเที่ยงคืนใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็กะว่าเอ้ยเดี๋ยวตอนดึกๆอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะออกไปซื้อกิน ปรากฏว่าเข้าไปเช็คใน Facebook เขา แล้ว
ปรากฏว่าหยุด3 วันวันนี้วันสุดท้ายที่หยุด
คือแบบเนี่ยความเป็นยุ้ยอ่ะความเป็นยุ้ยจริงๆอ่ะคือแบบแจ็คพอตมาก
คือเป็นหยุดพิเศษด้วยนะไม่ใช่หยุดแบบปกติด้วยนะอดกิน
อดกินเลย ก็เลยมานั่งกินชาแบบนี้นะคะ แล้วก็กินกับขนม
กินได้หมดเลยตรงนี้
ใช่ใช่
มินิบาร์ตรงนี้
ชิมชิม ชาหอมมากเลยครับ
ใส่ชุดยูกะตะไหม
อยากใส่แต่ว่ายาวมากเลย
ใส่ชุดยูกะตะ
<laughs> นี่นี่ สวยด้วยนะดูสิ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวลองหาวิธีใส่ดูก่อนว่าใส่ยังไง เพราะว่ามันยาวมากเลย โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวไปนอนจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าแล้วไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ขอบอกว่าอาหารเช้าที่เนี่ยพิเศษมากๆ เข้าไปอ่านในเพจมา เขาบอกไม่อิ่มไม่ให้กลับบ้าน
จริงเหรอ
จริง ไปดูกัน พรุ่งนี้เช้า สวัสดีตอนเช้านะคะ เรากำลังจะลงไปทานอาหารเช้ากันค่ะ พร้อมกับใส่ชุดยูกะตะแบบนี้เลย
เขาเอาชุดมาเปลี่ยนให้ด้วย
ใช่ คือมีอยู่ในห้องอ่ะ2ชุดใช่ไหม แต่ว่ายาวมาก อันนี้ก็จะสั้นหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย นี่ ไปทานข้าวกัน เดี๋ยวเราจะมานั่งถ่ายรูปกับสวนญี่ปุ่นตรงนี้นะคะ พร้อมกับใส่ชุดยูกะตะแบบนี้เลย อาหารเช้าของเราก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ มาเป็นเซตอาหารญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตของปลาแซลมอนย่างนะ แล้วก็มีสลัดด้วย ผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดเอาไปผัด แล้วก็มีอันนี้ถั่วแระญี่ปุ่น พร้อมกับยาคู2ขวด น่ารักมากเลย <laughs> แล้วก็โอ้นี่ไงมีชาเวฟด้วย
มีชเวฟด้วย
แล้วก็นี่ก็คือน้ำชาแล้วก็ในเซตนะคะ ก็จะมีกาแฟด้วยค่ะ แล้วก็มีนี่น้ำส้มด้วยนะคะ
โอ้โห
เยอะแยะจัดเต็มบอกแล้วว่าจัดเต็มมากๆ แล้วก็เขาจัดจานจัดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสวยน่ารักมากๆ เหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆไปเลย เดี๋ยวยูขอตัวไปทานก่อนนะคะ เราก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องบอกว่าให้เยอะมาก กินไม่หมด ก็ถ้าใครนะคะ ทานไม่หมดแบบยุ้ยนะ ก็สามารถห่อกลับได้นะคะ นี่เลยแล้วก็ห่อกลับ นี่ ดู นี่นะคะ ก็มีบริการห่อกลับให้เลยนะ เพราะว่าอาหารค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมาพักที่เนี่ยสามารถเช็คเอาท์กี่โมงก็ได้ค่ะ เพียงแต่แจ้งล่วงหน้าเท่านั้นเองนะ
สมมติว่ามีไฟล์บินตอน
ตอนดึกอะไรอย่างเงี้ย
ดึกๆตอนค่ำ
ใช่
เช็คอิน5 โมง6 โมงก็ได้
เช็คเอาท์
อ๋อเช็คเอาท์
เช็คเอาท์ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ที่นี่แบบน่ารักมากๆจริงๆ โดยส่วนตัวของยุ้ยนะคะ ค่อนข้างประทับใจมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาเลยอะทุกอย่างเหมือนบรรยากาศที่เราไปที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าความสะอาด ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นใช่ไหมก็จะรู้ว่าที่ญี่ปุ่นอะสะอาดมากจริงๆ ที่นี่ก็สะอาดมากจริงๆนะคะ แล้วก็ขนมอาหารทุกอย่างเนี่ยก็คือ import เข้ามาจากญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยนะ แล้วก็คงความเป็นญี่ปุ่นไว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นราเมงที่ ทั้งเส้นทั้งน้ำทั้งอะไรก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นหมดเลย มาแบบไหนก็คือจัดเซตให้แบบนั้นเลยนะคะ ดีมากๆ ถ้าใครอยากสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นแบบแท้ๆนะ แนะนำว่าให้มาที่นี่เลยค่ะ ริกคิวอัง แล้วก็วาบิชะคาเฟ่ค่ะ พี่ชอบไหม
ชอบมากเลย มาอีกเดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวก็มาอีกต้องมาอีกแน่นอน แนะนำแนะนำสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ม่อนแจ่มต่อค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ม่อนแจ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Follow Me ตามฉันมาด้วยนะ เข้าไปแชทคุยกันหรือว่าไปดูคอนเทนต์ภาพนิ่งก็ได้นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย